เปิดร้านทำเล็บในอเมริกาใช้เงินเท่าไหร่ อยากรู้จังว่าค่าเรียนเนี่ยแพงปะ เดือนหนึ่งที่พี่ทำเงินเยอะที่สุดเลย
ประมาณ 9,000ทำรู้ป่ะทำไมค่าทำเล็บที่เมืองไทยถูกและค่าทำเล็บที่นี่แพง
อืม อืม ทำไมพี่ ช่วยประมาณให้หน่อยได้ไหมพี่ว่าค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของร้านจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ วันนี้มาเจอกับช่างทำเล็บสาวสวยในอเมริกาบอกเลยว่าตัวเนี้ยสมัยก่อนอะ ฮอตที่สุดในอเมริกา
ตัวตึงไม่กล้า
ตัวตึงเลยคนจีบแบบลึบอะน้องสวัสดีครับเมื่อกี้ผมพงไปถึงกล้องทำเปื่อยที่ดูอยู่แล้วว่าพี่เนี่ยสมัยก่อนโคตรฮอตในอเมริกา
นี่ไง
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โม้
ขายของว่า
สมัยก่อนผมเล่นดนตรีอยู่ในร้านอาหารในอเมริกาพี่โน้ตสมัยก่อนจะเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็เป็น manager แล้วคนแบบตามจีบเยอะมากวันนี้พี่โน้ตครับ
นี่ อ่า สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวพี่โน้ตมาบอกว่าเอ้ยพี่มาเป็นช่างทำเล็บได้ยังไง
อืม
รายได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอาชีพทำเล็บเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ พี่ไม่ได้เป็นช่างทำเล็บ
อ่า
พี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนบ้างในอเมริกาเลย
ที่นี่เหรอจริงๆก็เสิร์ฟอย่างเดียวเพราะว่ามาเรียนใช่ไหมมันก็เป็นงานที่แบบว่าเออใครๆก็ทำได้ตอนนั้นแล้วมันก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่า อ๋อ เออ
ว่าแบบเป็น wait เสิร์ฟปุ๊บแล้วเราก็เป็น manager
อืม
ทีนี้เราก็ถามตัวเองนะว่าแบบว่าเฮ้ยแล้วเราเป็น
อืม
manager เนี่ยสุดแล้วอยากจะเปิดร้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออจริงๆแล้วน่าจะถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าจริงๆอ่ะอยากทำเล็บตั้งแต่เด็กๆที่บ้านก็ถามเอ้ยโตขึ้นอยากทำอะไรเราก็พูดเลยว่าเราอยากทำเล็บ
อืม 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 อ่าฮะ
ชอบซื้อยาทาเล็บมาทาแบบนั่งดมกลิ่นทินเนอร์แบบ
อืม
ติดเหรอติด
เพลินเพลินเออเพลิน
อ๋อมาเดินไปไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเราไปที่ร้านที่พี่โน้ตทำเล็บอยู่
ใช่ร้านอยู่ตรงนี้
อ๋อ
โอเคปะ
ค่ะเมล
งั้นเดี๋ยวไปเลย
เรา
โรด
ดีกว่า
ไปเจอกัน พอดีมีคนทำงานอยู่ในร้านด้วยเผื่อเดี๋ยวให้พี่โน้ตเข้าไปคุยก่อนชื่อร้าน
อ๋อ
Hair Dream Makeup
Hi Isabel.
Hi
เอ
It's my
Hi
อ
friend.
Hi ครับ
Hi. เชิญทางนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านทำผมข้างหน้า
อ๋อเป็นร้านทำผมด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เป็น section ของเรา
อันนี้คือ อ๋อ
ใช่
เฮ้ย
ก็คืออันนี้เป็นโต๊ะทำเล็บถ้ามาทำเท้าด้วยก็จะอยู่ตรงนี้
แล้วรวมมาถึงตรงผมด้วยไหมครับพี่
ใช่ ผมก็คือที่นี่เขาจะเป็นแต่ละช่างแต่ละคนก็คือจะมาเช่า station เขาก็จะทุกคนจะ take care คิวของตัวเอง ลูกค้าตัวเอง ถึงเวลาเราดู appointment only เนอะเราก็จะมาแค่เวลาที่เรามีลูกค้า ไม่ค่อยมีใครมานั่งรอกันแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อนี่ไม่ใช่ร้านพี่โน้ตเองคือเช่าแค่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ร้านพี่เอง
station
พี่มาเช่าที่ตรงนี้ section นี้ แล้วก็ take care ดูแลถึงเวลาจ่ายค่าเช่าอย่างเดียว
งั้นหมายความว่าที่เข้ามาในร้านแล้วที่พี่ทักที่เป็นพนักงานนี่เขาเป็น
อืม
section ของเขาเองเหรอครับงั้นขอถามเลยได้ไหมเจาะไปเลยได้ไหมว่าถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ผมเป็นช่างทำเล็บ
อืม
แล้วถ้าผมไม่ได้มีร้านของตัวเองอะ
อืม
ผมไปเช่า section จากร้านที่เขามีอยู่แล้วได้
อื
แล้วค่าเช่ามันยังไงอะพี่
เป็นช่างทำเล็บเนี่ยมี 3 แบบ แบบแรกก็คือไปสมัครเป็นลูกจ้างร้านเล็บ
อืม
อันนี้เขาก็จะจ่ายเราเป็นชั่วโมงคอมมิชชั่นอะไรก็ว่าไป
อืม
ค่าชั่วโมงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
โหแล้วแต่ skill เลยน่าจะเริ่มต้นถ้าเป็นแคลิฟอร์เนียน่าจะเริ่มต้นที่
อย่างเช่น ประมาณ
20 ต่อ 1 ชั่วโมง
อืม
อ๋อ
บวกทิป
อ่า
อันนี้ ถ้าเป็นคอมมิชชั่นน่าจะแบ่งกันที่ 50 50 ก่อนกับเจ้าของร้าน สมมติค่าเล็บ100ช่างได้
อืม
อ่า
50เจ้าของร้านได้ 50 อันนี้คอมมิชชั่นแล้วก็ทิปเป็นของช่าง
อ่า อ่า
อันนี้ก็คือคอมมิชชั่นที่คือเริ่มต้น
อ่า
อันที่ 2 คือหลังจากที่เราทำมาสักพักนึงแล้วเราเริ่มมีลูกค้าเป็นของตัวเอง เราก็ออกมาทำของตัวเองก็คือมาเช่าแต่เป็นชายมาเช่า
เช่า section
station แต่ว่าเราทำคนเดียว
พี่โนเช่าอยู่เท่าไหร่ครับร้านนี้
จริงๆอะอยู่มานานมากแล้วอยู่มาแบบจะ10 ปีแล้ว คือค่าเช่าถูกมาก 550 ต่อเดือน
ต่อ อุ้ยถูก
แล้วถ้า
รวมทุกอย่างและ
รู้ทุกอย่าง
แอลกอฮอล์ด้วย
แอลกอฮอล์ด้วย
มีที่นี่มีเสิร์ฟไวน์แอลกอฮอล์กาแฟ
อ้าว เขามี license เหรอ
tea เสิร์ฟไม่เป็นไรไม่ได้ขาย
อ๋อเสิร์ฟไม่เป็นไรอ๋อไม่ให้
อ๋อไม่ได้ขายไง
ใช่ให้ฟรี
ฟรี อ้าว
อ่ะเมื่อกี้พี่บอกว่าค่าเช่ามันถูกถ้าค่าเช่าระดับที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง
เอาจริงๆ ก่อนหน้านี้ที่จะมาเช่าที่เนี่ย เคยเช่าอยู่ที่อาทิตย์ละ 300 อาทิตย์ละ
อาทิตย์
และอันที่สามอะพี่พูด
อันที่ 3ก็คือเป็นเจ้าของเปิดร้านของตัวเอง
เจ้าของ
แล้วก็มีลูกน้อง
พี่เคยคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของร้านเองไหม
อยากเอาจริง
แล้วมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ประมาณพี่
จริงๆ ค่าใช้จ่ายน่าจะไม่แพง พี่ว่า 50,000 เหรียญ
50,000 เหรียญโอเคจะได้เห็นภาพ
50,000 เหรียญนี่คือรวม Product เฟอร์นิเจอร์รวมทุก
อ่า
อืมก็ไม่เยอะนะ
อย่าง ไม่เยอะ เพราะว่าอ๋อก็ต้องแล้วแต่สเกลด้วย
เออ
พี่โนคิดว่าอะถ้าประมาณร้านเนี้ย แต่อันนี้ไม่รวมค่าเช่านะ หมายถึงว่าค่าตกแต่ง
อ่า
อ่ะค่าเช่าครับค่าเช่า
ร้านอุปกรณ์ทุกอย่าง แต่ว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันซับซ้อนมากในเรื่องของ license ในการเปิดร้าน layout ของร้าน คือช่างทำเล็บเนี่ยยังไงต้องมี license อยู่แล้ว นี่คือมาตรฐานของประเทศนี้ ร้านที่เราจะไปซื้อที่เราจะทำ plan กว่าจะเปิดได้อะไรเนี่ย มันต้องผ่าน city เข้ามาเช็ค เดินท่อเป็นยังไงหรือว่าอะไรทุกอย่างก็คืออย่างเรื่อง layout เรื่อง city เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่
อือหือ
ยาก
เสื้อตัวนี้ถ้าใครสนใจนะครับมันเป็นเสื้อวินเทจแต่เข็บเดี่ยวบนล่างไม่มีข้าง
ไหนขอดูตะเข็บหน่อย
cotton ผ้านุ่มสบายนะครับไปสั่งกันได้ที่ Line @boring shirt ไม่ได้มีแค่เสื้อนะเรามีทั้งแก้วแล้วก็สติกเกอร์ด้วยไปสั่งกันได้ครับแต่วันนี้พี่โน้ตจะไม่ได้ออกแบบลายเป็นลายนี้นะ
อ่า
พี่โน้ตต้องมีลายยันของตัวเองบนเล็บผมบนคอนเซปต์เปื่อยยันหว่า
เปื่อยยันหว่าง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นลายอะไรไป
โอเค
เอ
ยังไงพี่ผมไม่เคยมาทำเล็บก่อนมาก่อนเคยมีผู้ชายมาทำเล็บบ้างปะ
มี ก็มีเหมือนกันจริงๆการทำเล็บมันก็คือการมาทำความสะอาดตกแต่งอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องทาตลอดอะไรอย่างนี้ก็ได้
เหรอ อ๋อ อ่า อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมเริ่มเลยดีกว่าพี่ได้ลายยังที่พี่ที่ผมให้
อ่ะ อะไรนะยังไงนะคอนเซปต์อะไรนะ
คอนเซ็ปต์พี่ไป เปื่อยยันหว่าง
อ่ะโอเคลองดูลองดู
โอเค ยังไม่เฉลยเดี๋ยวผมจะเริ่มดูไปเรื่อยๆว่ามันคือรูปอะไรแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปพี่ต้องมาอธิบายว่าทำไมพี่ถึงทำลายนี้
อ่ะโอเค ได้เลย โอเค
อ่าผมขอเลือกนิ้วกลาง
อ่า โอเคได้เลยอ่ะอันดับแรก sanitize มือก่อนนะคะ
อ๋อครับครับครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเพื่อความสะอาดนะ
อ่า
โอเค
พอไหมคะ
พอครับแต่ก่อนจะทำเล็บผมคอแห้งว่ะพี่
โอเค ได้พี่ได้อยากดื่มอะไรไหมคะ
อยากดื่มให้พี่ชงอะไร
นิดนึง โอเค
หวานๆอะไรอย่างเงี้ยให้แต่ต้องใส่แก้วนี้ครับเพราะว่าถ้ากินแก้วนี้เราจะแบบว่ามีความสุขทั้งวันเลย
ได้เลยเอาหวานหวานโอเค ยังไงนะอธิบายหน่อย
มันไม่ขึ้นอยู่กับน้ำครับมันขึ้นอยู่กับแก้วครับพี่ต้องไปสั่งเองครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นพี่เข้าไปเอาในห้องน้ำให้ละกันนะได้หมดใช่ปะโอเคเดี๋ยวมานะจ๊ะ
<laughs> ได้
อ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้เลยละกัน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห อ่ะได้
โอเคปะคะโอเคโอ
โอเคครับ
โอเคลูกค้าโอเคอะ
เค
ลูกค้าโอเคครับลูกค้าโอเคครับ
เดี๋ยวเตอร์
โอเคเอานิ้วนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้เรา sanitize มือแล้วเรียบร้อยแล้วเอาอย่าห่วงกินนะคะทำเล็บด้วยค่ะทำเล็บด้วย
ทำเล็บค่ะอย่าเพิ่งเมาอ่ะไม่ใช่ร้านเหล้าค่ะ
เฮียของดีว่ะ
คือที่มานี่ตั้งใจมากินอย่างเดียวนะคะ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของค่าเช่าร้านเปิดร้านแล้วพี่ผมอยากรู้ว่าอาชีพเนี้ยมันต้องมี license ไหมครับพี่
ต้องมี license ที่จะสามารถทำเล็บได้
อ๋อ
ก่อนที่จะมี license ก็คือต้องไปโรงเรียนไปเก็บชั่วโมง ถ้าแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาจะให้ไปโรงเรียน 400 ชั่วโมง ใน 400 ชั่วโมงนี้ก็จะมีแบบว่า ทฤษฎีปฏิบัติด้วยแล้วแต่
อืม อืม
ว่าทางโรงเรียนจะจัดแบบไหน อย่างทางโรงเรียนที่พี่ไปก็คือทฤษฎีก่อนครึ่งเช้าปฏิบัติครึ่งบ่าย แล้วก็มี full time part time
อยากรู้จังว่าค่าเรียนเนี่ยแพงป่ะพี่
แล้วแต่โรงเรียนเลยเอาจริงๆ
อืม
ตอนที่พี่ไปเรียน 3,000 เหรียญ 400 ชั่วโมง
สาม
นี่คือรวมหมดแล้ว รวมอุปกรณ์แล้วก็ทุกอย่าง
แล้ว
เอาจริงๆ
แล้ว
ถูกกว่านี้ก็มีนะ โรงเรียนที่พี่ไปแอบแบบแพงนิดนึง
อันนี้แค่ค่าเรียนยังไม่รวมค่า license ที่ต้องไปสอบใช่ไหม
อย่างจริงๆ สอบ license เสียค่าสอบไม่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณแบบ100เหรียญประมาณเนี้ยไม่
โอ้ย
โอ้ย
ได้ไม่เออไม่ได้แพง
ถูก
เฮ้ย
ขนาดนั้นอืม
มันถูกกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะพี่
ใช่
เออ
จบมายังไม่ได้เป็นนะ ก็คือจบมาต้องไปสอบกับ state ก่อน
ส่วนใหญ่ชาติอะไรที่ไปเรียนนะพี่
อืม
ณตอนนี้นะทุกชาติเลยนี่พูดจริง
พี่กำลังจะบอกว่าฝรั่งก็ทำเป็นช่างทำเล็บเหรอ
ๆใช่ฝรั่งคนดำ Asian
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่การมาเสริมสวยทำเล็บมันเป็นเรื่องของ art
จริงๆการทำเล็บมามันคือการแสดง
อัตลักษณ์
ความเป็นตัวเรานะแต่ละคนเป็นแบบสไตล์ไหนก็จะทำเล็บสไตล์นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ทำเล็บยาวก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวเขาว่าเขาชอบแฟชั่น เหมือนคนแต่งตัวสีสีอ่ะทำไมบางคนชอบใส่สีดำบางคนชอบใส่
อืม
อ่ะ
สีสันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เคยได้ต่อคนสูงสุดเท่าไหร่พี่แบบมาทำคนเดียว
อันนี้รวมทิปด้วยไหม
รวมทิปด้วยอะ
ประมาณ300
แต่ใช้เวลากี่ชั่วโมง
หนึ่งคนแต่ใช้เวลา 4 ชั่วโมง
โหก็คือ้เขาต่อนู่นต่อนี่อะไรอย่าง
โอ
ใช่อันนั้นเป็นวาดให้โจทย์มาคือไพ่ทาโร่อยากได้ไพ่ทาโร่10
เงี้ยเหรอ
ใบบนเล็บ
โห
อันนั้นก็คือแล้วก็ต่อเล็บด้วย
มีคนเคยแบบเอาเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็มาถามคำถามพี่ไหมว่าแบบเอ้ยยูคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีนะ
มีเรื่องอะไรบ้างพี่
มีแบบว่าเรื่องทุกเรื่องเลย เรื่องครอบครัว เรื่องที่บ้าน เรื่องชีวิต เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีหมด เรื่องให้คำปรึกษาจริง ๆ เรายินดีนะ เพราะเราก็นั่งกันเรามี relationship กันอยู่แล้ว เจอกันทุกเดือนนั่งกันแบบจับมือกัน2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยท็อปเคยจับมือแฟนนาน2 ชั่วโมงไหม
ไม่เคย
เออว่ะ
เออใช่ป่ะเอา
เอ้ยเจ๋ง
อืม
จริงๆ
ว่ะเป็น
เออ
เพราะ
อาชีพ
จริง
ฉะนั้น
ที่แบบได้จับมือคนแล้วก็นั่งคุยกัน
ใช่
ถ้าเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่มานะอันนี้พูดจริงๆช่างทำเล็บอ่ะเออบางทีเราได้ช่วยเขาเคยมีคนนึงเขาแบบมีเหงื่อออกมือตลอดเวลาแล้วเขาไม่กล้าที่จะทำเล็บเพราะเขากลัวว่าคนจะแบบเฮ้ยมองเขาว่าเฮ้ย
เอ้ยอันนี้ดีนะมันเป็น feel ที่ดีมากเลยอะ
you เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่เขามาคือกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ย6 แผ่นน่ะคือต้องซับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็ซับไปเราก็ทำไปเราก็อยากให้เขามีเล็บสวยๆมีแบบออกไปแบบ happy เนาะแล้ววันหนึ่งเขาก็ส่งพอดแคสต์มาว่าเขาไปออกพอดแคสต์ว่า เขาอะได้ผ่านแบบเรื่องที่เขาอะลำบากแล้วก็กลัวที่สุดในชีวิตก็คือการแบบได้ทำเล็บ
เช
พอเขาเป็นจริงๆเขาไม่กล้าไปร้านทำเล็บเลยตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าตรงนี้เป็นปมด้อยของเขาที่มือเขาเหงื่อออกตลอดเวลาเนี่ยแล้วเขาส่งมาให้เราฟังเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเราเป็นแบบส่วนหนึ่งของ
โอ้ อืม
เจ็ดเจ้า
ชีวิตเขาที่แบบทำให้เขาก้าวผ่านตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
เออ อืม
รู้สึกดีนะเอาจริงๆไม่ใช่เราช่วยเขาเดี๋ยว
มันก็
อืม
เขาช่วยเราก็มีนะ
อืม
จริงๆพี่มาทำร้านเล็บเนี่ยได้ก็เพราะมีลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่า
อืม
เขาอะจะออกจากงานไปทำร้านโบบ้าพี่ก็แบบเฮ้ยไปขายโบบ้าหรอได้เงินแค่ค่าชั่วโมงเองไม่ได้ได้ทิปไม่ได้ได้อะไรเลยแล้วจะโอเคหรอเขาก็บอกว่าเนี่ยเราอาจจะจนวันนี้ก็ได้พี่แต่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เราทำเราอาจจะรวยวันหน้าก็ได้
อืม โอ้โห
ฉันลาออกเลยจากร้านอาหารเอาวะทำเล็บเต็มตัวแล้วก็เนี่ยหาร้านเช่าเปิดของตัวเอง เสร็จแล้วจ้า
อ๋อ
นี่คือยันของข้าพเจ้าเอง
ไหนดูดิดูดิ
โอเค นี่นี่นี่
มองไม่เห็นอ่ะ
เป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมให้ผมเทา
รู้ได้ไง
ก็มันมีเวลา
ก็ยันหว่างไ
เฮ้ยสวยว่ะ
ใช่
ง
เวลาผมวาดพระอาทิตย์ผมจะชอบวาดไอ้ตัวเส้นเส้นว่ามันแสงสว่าง
เออ อันนี้คือเป็นยันหว่าง กลมๆนี่คือการคิดวนไปเวียนมา การคน การหมุน
เยเธอลึก
โอ้โห
ว่าแบบบางที
อ่ะ
รอบเดียวมันไม่พอเว้ยมันก็ต้องวนไปหลายๆรอบกว่าที่เราจะเจอแสงสว่างถูกไหมเพราะฉะนั้นจะกี่รอบก็ได้ไม่เป็นไรก็วนกันไปแล้วแต่คนแล้วแต่จังหวะชีวิตสุดท้ายเจอแสงสว่างจบ
อ่ะ วนวนมารอบ ใช่ อ่า อืม มาพี่ผมอยากถามพี่ว่าข้อแตกต่างระหว่างช่างทำเล็บที่เมืองไทยกับอเมริกามันแตกต่างกันยังไง
คำรู้ป่ะทำไมค่าทำเล็บที่เมืองไทยถูกและค่าทำเล็บที่นี่แพง
อืม อืม ทำไมพี่
เพราะว่าที่เมืองไทยอ่ะ ใครทำเป็นก็คือเปิดร้านทำได้ แต่ที่เนี้ยคือต้องไปโรงเรียนไปเก็บชั่วโมง ไปสอบ license you ถึงผ่าน เพราะฉะนั้น standard ที่นี่ทุกคนเดินเข้าร้านทำเล็บ
อืม
you มั่นใจได้เลยว่าเขารู้เรื่อง
อืม
อ๋อเหรอ
ที่ไทย you เดินเข้าไปในร้านทำเล็บ บางทีเราไม่มั่นใจ
อืมอืม
นึกออกมาเพราะว่าไม่ได้มีอะไรการันตีมาว่า เฮ้ย you รู้จริงหรือเปล่า
อืมอืม
อืมคือไม่ได้บอกนะว่าที่เมืองไทยไม่ได้ทำเล็บไม่เก่งคือที่เมืองไทยมีคนเก่งเยอะแยะ
อ่า อ่า
เยอะ
แต่แค่จะพูดว่าการที่
เปิดง่าย
เปิดง่ายของเมืองไทยอ่ะมันมีช่อ
อาชีพนี้ดีกว่า
ใช่ของอาชีพเนี้ยมันมีข้อเสียอยู่เออถ้าอะไรที่มันผ่านการเรียนแล้วมี
อืม
license มันก็ดีอ่ะมันก็เหมือนเราทำให้ลูกค้าที่เดินเข้ามาในร้านมั่นใจได้ว่าคนเนี้ยไป่เรียนมาแล้วเก็บชั่วโมงมาแล้วแล้วก็น่าจะมีมาตรฐานของมันอยู่มาถึงคำถามที่สองข้อดีข้อเสียของอาชีพนี้อะพี่
ใช ข้อเสียเหรอ มันเป็นอาชีพใช้แรงงานและทักษะใช่ปะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายอยู่ก็ต้องใช้หมด มือ ตา แล้วก็กลิ่นสารเคมีทุกอย่าง น้ำยาล้างเล็บ แอลกอฮอล์ ได้กลิ่นแบบเป็นเวลาทั้งวัน เป็นเวลานานแบบหลายสิบปีอย่างเงี้ย มันก็มีผลระยะยาว แต่ข้อดีก็คือ หลายด้านมากเลยนะ ข้อดีคือหนึ่ง การที่เราได้เจอคนมากเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำอะไรให้เขาอย่างเดียว เขาก็เปิดโลกให้เราเหมือนกัน ข้อที่สองก็เป็นเรื่องเงินทำเล็บเนี่ย รายได้เราจะเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์ตาม skill ของเรา สมมุติเราเริ่มต้นเราอาจจะได้ราคานี้เป็นมาตรฐานของทุกคน แต่ทำไปเรื่อยๆ เราจะสามารถขึ้นราคาได้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีประสบการณ์ก็เหมือนช่างสักอะ you get what you pay นึกออกไหมถ้า
อืม
you อยากได้สไตล์นี้ you ก็ต้องจ่ายเท่านี้ you อยากได้สไตล์นี้ you ก็ต้องจ่ายเท่านี้ you อยากได้ศิลปินคนนี้ you ก็ต้องจ่ายเงินเท่านี้
เรียกว่าเป็นศิลปินได้เลยนะ
ราคาแรงสุดของที่นี่นะที่พี่เคยเจอนะ อยู่ที่downtown เขาคิดชั่วโมงละ200เหรียญ นี่คือเล็บนะ
คุณอยู่ได้เลยนะคุณทำงานแค่1
จริง
ชั่วโมงต่อวันแล้วคุณ
จริง
แต่คือเขานั่นคือตัวพีคแล้วไง
พอเลย แต่เขาก็ต้องเก็บประสบการณ์มาแล้ว
ใช่แต่ ก็ต้องดูงานของเขา
อ่
อืม
เอ
า
ชื่อเสียงอะไรอีก
อบาง
เออ
ใช่
ไหนๆละอยากรู้ค่าแรงของพี่แล้วก็รายได้ว่าพี่ทำเงินเท่าไหร่
เออ
พี่โนตคิดว่าพี่โนตทำเล็บได้ชั่วโมงละประมาณ70เหรียญ
โอ้โห
เมื่อกี้ทำไปเท่าไหร่นะ15 นาทีหักไปด้วยนะคะ
แล้วเฉลี่ยวันหนึ่งอ่ะพี่ได้เงินเท่าไหร่จากการท
หรือว่าทำมากที่สุดไหม
พี่
ำเออ
ต่อเดือนเลยไหม
เออ
พี่
ต่อเดือนเลยเหรอ
พี่เคยนับเงินมากมากไหมว่าพี่ทำรายได้
นับนับทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
ทุกวัน
นับทุกวัน
ผมขอเป็นวันที่มากที่สุดก่อน
วันที่มากที่สุดก็จะได้ประมาณ700กว่าเหรียญ
เออ
อ่ะ
ทำกี่ชั่วโมง
เออ
ไม่แต่นิ้วล็อกนะนิ้วมีล็อกอยู่เออมีแบบ
ล็อกเลย
กี่ชั่วโมงกี่คน
นิ้วล็อก11 ชั่วโมงครึ่ง
ทำงาน11 ชั่วโมงครึ่ง
เออ
เดือนหนึ่งที่พี่ทำเงินเยอะที่สุดเลย
เยอะสุดนะ ประมาณ9,000แต่ไม่ได้ทุกเดือนนะฮัลโหลกลับมาก่อนแป๊บนึงไม่ได้ทุกเดือนหมายความว่าเดือนที่เยอะที่สุดคือประมาณ9,000
ลองเฉลี่ยไหมหน่อย
พี่อะ
9,000 ทำ
ตอนนั้นทำไปกี่วัน
ปกติทำอาทิตย์ละ5วัน 8-9 ชั่วโมงต่อวัน
อืม มันจะต้องมีวันที่พี่ไม่มีลูกค้าบ้างแหละ ผมอยากรู้ว่าถ้า
มี
average หรือกลางๆอะพี่เดือนหนึ่งเรา make เท่าไหร่
ที่ไม่พีคถูกไหมอ่ะที่ไม่พีค
ที่มีพีคแบบกลางๆเลยเนี่ยเฉลี่ย
ได้อยู่ที่ประมาณ7,500
โอ
ผมว่าก็ยังเยอะอยู่ดีอะ
้ แล้วเป็นงานที่เรารักที่เราชอบด้วยไง
ก็ยัง
เอออันนี้คือ
ประเด็น อันนั้นสำคัญเลย
เรื่องโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบอ่ะเราชอบทำด้านนี้แล้วก็อ่ะเป็นอย่างหนึ่งที่โชคดีแต่เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ
ใช่ เป็นเรื่องของ
เหนื่อย
ไม่ได้แบบว่าสบายนะ
แล้วเราก็ต้องมีลูกค้าที่รู้จักเราในระดับหนึ่งแล้วด้วย
เออ ใช
ที่เป็นช่างทำเล็บในปีแรกๆผมอาจจะไม่ได้เท่านี้ถูกไหม
่ อืม ใช่ช่างสตาร์ทชั่วโมงละ20
อาจจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ ก็ประมาณนั้นแล้วก็ทิปอีกทิปแย่
ทิปก็แย่
อ่าก็ถือว่าผมว่าอยู่ได้ไม่น่าเกลียดถ้ามาทำเล็บในอเมริกาพี่
ใช่
ราคาเท่าไหร่พี่แบบ
อืม
standard เลยทั่วๆไป
ถ้าทั่วไปเลยนะถ้าแบบทาสีแบบเจลอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ45เหรียญถึง60เหรียญนี่คือหนึ่งสี
อ่า นี่คือหนึ่งสีครับ
หนึ่งสีใช่ถ้าจะทำลายเพิ่มเติมก็คือก็คิดเป็นลายไปคิดว่าอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่ใช้ของอะไรบ้างอ่ะ
มันเป็นชั่วโมงไป
ใช
โอ่เคเราพูดถึงเรื่องทำเล็บมาทั้ง EP เลยแต่เอาจริงๆผมโคตรอยากเจาะ
อืม
ชีวิตของพี่มากกว่าพี่มาอยู่ในอเมริกาเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
โหตั้งแต่ปี2005 18 ปี
แล้วชีวิตผ่านมา18 ปีจนพี่ไปทำหลายอาชีพจนได้มาทำในสิ่งที่พี่ฝันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะแล้วพี่ผมเชื่อว่าในตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็ไม่คิดหรอกว่าวันหนึ่งพี่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วมาทำอาชีพที่พี่ฝัน
อืม
วันนี้พี่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วอะ
อืม
พี่รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าทุกวันแบบตื่นมาทำงานแบบขอบคุณมันเป็นความโชคดีดีกว่าเพราะมีหลายคนที่เขาชอบที่จะ ทำอะไรแต่ว่าเขาไม่สามารถ ทำเป็นอาชีพได้เขาอาจจะทำเป็น hobby เป็นงานอดิเรกได้แต่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่โชคดีก็คือพี่สามารถทำในสิ่งที่พี่ชอบแล้วฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วอะทำให้มันเป็นอาชีพอยู่กับมันทุกวันและรายได้ที่ได้ก็คือไม่ได้แบบ อยู่ลำบาก
ถ้าอยากจะแนะนำคนที่แบบเขาอยากจะเริ่มต้นทำเล็บเหมือนพี่โน้ตในอเมริกาเนี่ย
อืม
พี่คิดว่าคนที่อยากทำเล็บเริ่มเลยอยากทำอะไรเริ่มเลย
อืม
ถ้า you มีโอกาสนะเพราะมีคนที่ไม่มีโอกาสเยอะมากถ้า you มีโอกาสมีเวลามีเงินมีใจที่อยากจะทำทำเลยอย่าเพิ่งหยุดรอก่อนทุกอย่างแบบมีความยากมีขั้นบันไดของมันเพราะฉะนั้นลองดูก่อนแต่ถ้าวันหนึ่ง
อืม อืม
you รู้สึกว่าไม่ชอบหรือไม่ใช่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ fail นะ ถูกไหมมันเป็นสิ่งที่แบบอ่ะเราได้รู้แล้วว่าจะยังไงเพราะฉะนั้นอยากทำอะไรทำเลย
อืม อืม
เดี๋ยวให้พี่โน้ตฝากหน่อยดีกว่า ผมเชื่อว่าคนดูมาถึงที่ยังอยู่อเมริกาแล้วอยากมาทำเล็บกับพี่โน้ตอ่ะเขาจะมาทำเล็บกับพี่โน้ตได้ยังไงติดต่อยังไง
ก็ติดต่อได้ทาง Instagram เลยนะคะหญิงโน้ต YINGNOTE
อืม
ก็ส่ง message เข้ามาได้เลยบอกว่ามาทางเปื่อยก็ได้
อืม
แล้วจะลดราคา
แล้วไม่จะเพิ่ม
<laughs>
สอบถามก็ได้ถ้ายังไม่อยากมาทำลองถามดูก่อน
อืม
ถามราคาถามสไตล์หรือลองเข้าไปดูรูปดูก่อนก็ได้ว่าใช่สไตล์ที่เราชอบไหม
ถ้ามีคนปรึกษาว่าเอ้ยอยากเป็นช่างทำเล็บในอเมริกาเนี่ย
ได้เลย
อืม
มีคนมาแบบให้สอนก่อนด้วยนะ
อืม
ว่าแบบอ่ะพี่โน้ตลองสอนเขาทำเล็บหน่อยพี่ก็โอเคเปิดคอร์สลองสอนลองดูว่าเขาจะไปต่อได้ไหมก่อนที่เขาจะไปเสียเงินโรงเรียน
อืม เออ เฮ้ย เฮ้ยดี อันนี้ดีเลย
อันนี้อืม
อันนี้ดีอันนี้ขอพูดว่า เพราะว่าคนเราบางทีอ่ะเขายังหาตัวตนตัวเองไม่เจอว่าเขาชอบหรือเปล่า
อืม
การที่เขาจะไปโรงเรียนอ่ะมันเสียเงินเยอะใช่ไหม
อืม ใช
เออ
่
มาซื้อคอร์สกับพี่โน้ตก่อนให้พี่โน้ตลองทำให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าจะเป็นช่างในอเมริกาเนี่ยต้องทำอย่างนี้งี้งี้
อ่า เพราะอุปกรณ์พี่โน้ตก็มีหมดทุกอย่าง
ใช่ประสบการณ์เขาก็มีใช่ป่ะมากกว่า10
อืม
ปีที่ทำมาใช่ไหมพี่เขาจะได้รู้ว่าแบบ
ใช่ค่ะ
Down,
ก่อนที่เขาจะไปเรียนเนี่ยก่อนที่เขาไปเสียเงินเยอะๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวเองใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ขอฝากแก้วนะครับเปื่อยยันหว่าง แล้วก็เสื้อ รุ่นเปื่อยยันหว่างไว้ที่ถ้าใครสนใจนะครับไปซื้อได้ที่ LINE @boring shirt
เออโอเค
ขอบคุณพี่โน้ตมากแล้วเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์ไหมต้องจ่ายปะ
จ้า เอาเก็บบิลที่ใครคะ
ไข่มุกดิไข่มุก
โอเค
Baby, I can't seem to trace it. We went from weightless to dragging our feet on the floor. Lost in translation, I keep on chasing who we were before. Tell me it's over. Tell me we're over. Tell me that you and I have a chance. Oh, tell me it's over. Tell me we're over. Swear I traded all to get us back.